สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ ช่องบัวตองสายจ๊วดครับ ขณะนี้ เราก็กำลัง ลำเลียงต้นสับปะรด ขึ้นบนรถครับ อยู่ข้างบนรถก็คือ ควานดมครับ ข้างล่างนี้ก็ ควานก๊อตครับ ควานของลุงทรัพย์ครับ อดีต เคยเป็นนักมวยครับ เคยต่อย มวยแถวระยองหาคู่ชก ไม่ได้ครับ แต่วันนี้แปรสภาพมา ต่อยกับต้นสับปะรดมาเอาสับปะรดไปให้น้องช้างครับ ดูครับความแข็งแรงของนักมวยเก่าครับ จะสู้ สับปะรดได้ไหมครับนี่ เพราะว่าควานก๊อตก็ เลิกชกมวย
รถ10 ล้อคันเดียวก็ขึ้นมา
หันไป เลี้ยงช้างอยู่ที่ โป่งครับ สวนช้างไทยทัพพยาครับเขาเลี้ยงลุงทรัพย์ครับ วันนี้มีโอกาส ดีครับ มาหาสับปะรดไปให้ น้องช้างได้กินครับ โอ้ครับ ความแข็งแรงของนักมวยครับ ส่วนคนอยู่ข้างบนก็ แต่ก่อนก็เป็น ควานช้างครับ ทุกวันนี้ผันตัวไปเป็น
พนักงานโรงงานครับ
พนักงานโรงงานครับ วันนี้ก็ได้มาเอาสับปะรดไปให้น้องช้างกินเพราะว่า เข้ากะกลางคืนครับ เข้ากะกลางคืนก็เลยมีโอกาสมาหาสับปะรดไปให้น้องช้าง ได้กินครับ สับปะรดก็ สวยงามมากครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับเราก็พาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณป่าสับปะรดครับ นั่นก็เป็นป่ายางครับ ความอุดมสมบูรณ์ของ เขต นิคมพัฒนาของจังหวัดระยองก็ อุดมสมบูรณ์มากครับ ถามว่าเรามาเอาสับปะรดไกลไหมก็ไกลครับเพราะว่าแถว ที่เราอยู่ก็สับปะรดไม่ค่อยมีครับ เพราะว่า จะเป็นเมืองที่ เริ่มเจริญหน่อยครับเพราะว่า สวนสับปะรดไม่ค่อยมีครับแต่ถ้าเรามีมาแถวเขตระยองก็ ต้นสับปะรดจะมีครับ เราก็ต้องมาครับจะไกลแค่ไหนเราก็ต้องมาครับเพราะว่า เราเอาไปให้น้องช้างเรา ได้กินครับ นี่ครับความสวยงามมากครับ สับปะรด อากาศวันนี้ก็ เป็นใจนิดหน่อยครับ ไม่มีแดดครับ ครึ้ม แต่ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆครับ เราใช้เวลา ตัด ต้นสับปะรดก็ ประมาณ30 นาทีครับ ก็ใกล้จะ เต็มรถแล้วครับเดี๋ยวนี้พ่อควานก็กำลัง มัดเชือกรัดเชือกกำบะครับ กำบะ ที่ นี้ครับ พ่อ ควานครับ ควานสองควานเป็น วัยรุ่นครับ ส่วน คนพูดนี้ก็ มีอายุหน่อยครับ เลย
จะย่าง80แล้วครับ
วัยรุ่นเขา ไม่ให้ทำเท่าไหร่ครับ แต่ก็
ไม่ต้องทำครับ
เอาใจช่วยครับ
แก่แล้วไม่ต้องทำครับ
ทำครับเราพอทำได้เราก็ทำได้ช่วยลูกช่วยหลานไปครับ วันนี้ โอกาสดีครับที่ เราได้มา เอาต้นสับปะรดไปให้น้องช้างเรากินครับ นี่ครับที่เรา ตัดไว้ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจพอ
สงสัยจะไม่พอครับ เดี๋ยวก็
จะได้
เราก็จะได้ไปตัด ขึ้นอีกครับ สวยงามมากครับต้นสับปะรด คุ้มค่ามากครับที่มาไกล คุ้มค่ามากครับ ดูครับความแข็งแกร่งของ นักมวยครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วในเขต จังหวัดระยองครับในแถวบ้านฉางครับ
มีใครชกด้วยครับ
ไม่มีใครสู้เขาได้ครับ ไม่หาคู่
หาผู้เปรียบยาก
ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่า ชื่อนักมวยเขาในเขตบ้านฉางแถวระยองนี่ใครๆก็รู้จักครับ คือก๊อตอาร์มี่ศิษย์ป๋าเพชรครับไม่มีใครกล้า จับครับเพราะว่าในเขตแถวพัทยาแถว ระยองแถวบ้านฉางแถวนิคมพัฒนา เขาก็ เป็นนักมวยที่ เก่งครับ ช่วงนั้นเขา น้ำหนักอยู่ที่47 กิโลครับ47 48 กิโลครับหาคู่ ชกได้ครับวันนี้พอดีครับเขามีคู่ชกแล้วครับ เขามาชกกับต้นสับปะรดครับ ไม่รู้ว่าจะชนะต้นสับปะรดหรือไม่รู้ครับวันนี้เขาได้มาต่อยกับต้นสับปะรดครับโหครับดูครับความแข็งแรงของควานก๊อตครับต้นสับปะรดก็มีแต่ต้นใหญ่ๆครับ ดูครับ โยนให้ พ่อควาน ของดอกหญ้ากำลังลำเลียงอยู่ข้างบนครับ ดูครับ ควานก๊อตโยนทีละ2ต้นให้ดูหน่อยครับโชว์ความแข็งแรงหน่อยครับ
ไม่อยากจะโตอะครับ
ไฟสุดท้ายครับที่ควานก๊อตหยุดต่อยมวยครับก็
แพ้เด็กป.2 แล้วครับ
ไป ชกกับ นักชก ประเทศไหนก๊อต
เขมรครับ
ต่อยกับ
บ้านนะประเทศเพื่อนบ้าน
ต่อย กับ เขมรครับ
กัมพูชา
กัมพูชาครับต่อยครั้งสุดท้ายอยู่ที่ สวนนงนุชครับ ผลปรากฏว่า
เสมอครับ
เสมอกันครับ ดูครับควานก๊อต ก็ ความแข็งแรงกับต้นสับปะรดไม่รู้ว่าจะแข็งแรงได้ขนาดไหนครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับบรรยากาศกับ การ ตัดสับปะรดไปให้น้องช้างครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องบัวตองสายจ๊วดด้วยครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ